ประกาศถนนในกรุงเทพมหานครส่วนมากห้ามวิ่งเกิน หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือพูดง่ายๆว่าวันนี้เราจำกัดความเร็วกันแล้วจ้า ตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับ มาตรา สี่ อนุ สามสิบแปด แล้วก็มาตรา หนึ่งสามเก้า อนุ หก อนุ ยี่สิบ นะครับ กำหนดเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของการจำกัดพื้นที่ในการควบคุมความเร็วของรถที่วิ่งในพื้นที่นั้นๆ เมื่อก่อนเนี่ยในเขตเทศบาลตามต่างจังหวัดก็วิ่งกันประมาณ สี่สิบห้าสิบ นี่แหละครับ ก็มีการประกาศควบคุมความเร็วกันในพื้นที่ แต่รอบนี้เนี่ยกทมเนี่ยมันเป็นจังหวัดที่ใหญ่ก็เลยประกาศลงราชกิจจานุเบกษา และที่สำคัญก็คือกทมเนี่ยบริหารท้องถิ่นไม่เหมือนกับจังหวัดอื่น มีความเป็นเอกเทศอยู่บางส่วน เขาก็จะบริหารจัดการของเขาเอง ทีนี้ครับ ถามว่าขับไม่เกิน หกสิบ มันดีหรือมันไม่ดี อยากให้ฟังในมุมมองของอุบัติเหตุหน่อยครับ ถ้าขับ หกสิบ เนี่ย โอกาสที่จะเจ็บหนักหรือจะเสียชีวิตเนี่ยมันน้อย แต่ถ้าเกิดขับไปประมาณ แปดสิบ ร้อยหนึ่งเนี่ยมันเบรกไม่อยู่แล้วครับ หกสิบ เนี่ยเป็นความเร็วที่น่าจะปลอดภัยในชุมชน ถ้าใครอยากขับรถไว ซื้อบิ๊กไบค์มาอยากขับไวๆ ซื้อรถซุปเปอร์คาร์มาอยากขับไวๆ แนะนำว่าพี่ไปซื้อบ้านอยู่ไกลๆ มาซื้อบ้านอยู่ในกรุงเทพครับ กรุงเทพเขาให้วิ่งไม่เกิน หกสิบ รถพี่จะวิ่งได้ สี่ร้อย แรงม้า จะบดบนทางด่วนได้ สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือ สองร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าวิ่งในกทมอย่าเกิน หกสิบ นะจ๊ะ